หนอนกระดึบกระดึบอยู่อะ
อุ้ยเออจริงด้วยเนี่ยหนอนออกมาเลย อุ้ยข้างในสีชมพูนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินบนจอ
เพลินบนจอ วันนี้เรามาแบบพิเศษเลยเนาะพี่ต่อเรานั่งรถไฟมานะเนี่ย
รถไฟฟ้า
ใช่
ใช่ อันนี้เราจะไปลงแยกไหน อันนี้มันใช่ BTS เหรอพี่แจน มันแปลกๆนะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเป็นรถไฟฟ้าที่เราเอามาขับนะคะ ชมรอบพิพิธภัณฑ์การเกษตร แต่วันนี้วันพิเศษหน่อยที่อยากจะพาคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
ไปชมหนึ่งโครงการของพิพิธภัณฑ์การเกษตร นั่นก็คือโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ครับผมโครงการนี้นะครับก็จะเป็นโครงการที่ทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราเปิดรับสมัครผู้กล้ามากินมาอยู่มาศึกษาหาความรู้ทางด้านของภาคการเกษตรนะครับที่นี่เลยต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นการต้องบอกว่ายกนะครับยกน้อมนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่นะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดออกมาเป็นแบบโครงการที่เราจะพาไปดูวันนี้นั่นเองครับ
โอ้น่าสนใจมาก ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจมาอย่างต่อเนื่อง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 7 แล้วค่ะคุณผู้ชมพี่ๆรุ่นที่
ครับ
7 มีอะไรให้เราได้เรียนรู้บ้าง แปลงเกษตร1ไร่ที่พี่เขาได้ไปเขาทำการเกษตรแบบพึ่งพาตนเองยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมกันค่ะ
ใช่แล้วครับผม
ไปกันเลย พี่คะ
ไป
ไปกันเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราสองคนก็ไม่ได้มาแค่สองคน <laughs> เรามาแค่3คนนะครับ
เรามากันกี่คนคะพี่ต่อ ก็1 2 และ 3 อยู่ไหน
ก็ตอนนี้ไงพี่ต่อนัดกับผู้ที่จะไขความลับหรือว่าตอบคำถามเราได้ว่าไอโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์หนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
อ๋อ โอ้โห แสดงว่าจะต้องเป็นวิทยากรที่มากความสามารถแน่นอน ถ้าอยากรู้แล้วเราตามไปเลยดีไหมคะ
ไปเลยครับเดี๋ยวไปรับเลย
อยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงนี่ไง
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวลงไปรับเลยครับ
น่าจะเจอแล้วพี่ต่อ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจะให้พี่ที่นะ
แนะนำตัวเองก่อนชื่ออะไรคะเนี่ย
แนะนำตัวเองก่อนเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมทรงวุฒิยอดพันธ์นะครับเจ้าหน้าที่พัฒนานวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมสำนักนวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงครับผมชื่อเล่นที่เจ๊กครับผม
โอ้พี่เช็คนั่นเอง
พี่เจ๊ก ครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็อย่างวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูในส่วนของเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์หนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนทีเนี้ยอยากจะรู้แนวคิดของโครงการนี้หน่อยหนึ่งครับว่ามันเป็นมายังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับผมเดิมเป็นแนวคิดของ เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์นะครับของในหลวง ร9ของเรานะครับที่มีการประยุกต์ใช้พื้นที่นะครับแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับคือ30 30 30 แล้วก็10นะครับผม
อืมค่ะ
30 30แล้วก็10ก็อันนี้ผมเคยได้ยินอยู่
ครับผม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยแต่เท่าที่ดูในแปลงที่พามาดูวันนี้ครับมันไม่ใช่เหมือนกับที่พี่เจ๊กบอกเลยหรือว่าทฤษฎีของในหลวงรัชกาล9บอกเลยที่บอกว่า30 30 30แล้วก็10
ครับผม
แต่อันนี้มันเหมือนกับมันแปลกๆไปอะครับเดี๋ยวพี่เจ๊กลองดูให้หน่อยครับเหมือนกับพาบอกหน่อยว่ามันเป็นมายังไงมันอะไร
ครับ ครับผม
วางตรงไหนอะไรอย่างนี้บ้างครับ
ครับผม30แรกของเรานะครับเป็นแหล่งน้ำนะครับ 30% จากพื้นที่1ไร่ก็จะมีประมาณ1งานนิดๆนะครับผม
ค่ะ อืม
แล้วก็มีแปลงนาอีก 30% นะครับ ที่ประมาณแปลงนาประมาณ 30% นะครับผมแล้วก็ มีพืชบนคันนาพืชผสมผสานอะไรต่างๆนะครับอีก
ค่ะ
30% นะครับผมที่เราเห็นอยู่ข้างบนที่กำลังปลูกผักปลูกพืชอะไรต่างๆนะครับนั่นคือพืชผสมผสานนะครับผม
อืม
30% และอีก
Okay.
10% ของเราก็คือที่อยู่อาศัยบ้านพักนะครับผมของเราจะมีบ้านพักที่อยู่อาศัยทางด้านนู้นครับผม นั่นคือ 10% ครับผม
ครับ
ค่ะ พี่เจ๊คะแล้วตรงนี้ก็คือคนที่มาเรียนรู้ที่นี่ตลอด4 เดือนจะได้เรียนรู้ทั้งเรื่องราวของการเกษตรการประมงการปศุสัตว์ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเรียนรู้กันอยู่5เรื่องครับผมเรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำคือการปรับโครงสร้างของน้ำ
ค่ะ อืม
ให้เหมาะสมกับภาคการเกษตร
ค่ะ
ครับผมเรื่องที่2ก็คือปรับโครงสร้างของดินให้เหมาะสมกับการเกษตร แล้วก็เรื่องที่4เรื่องที่3ก็คือ
อืม
พืชและอาหารของพืชนะครับผมเรื่องที่4ก็คือสัตว์และอาหารของสัตว์ นะครับผมเรื่องที่5เราเรียนรู้ตนเองว่าตนเอง
ค่ะ
จบไปแล้วเหมาะสมในงานประเภทแบบไหน เรียนรู้ตนเองด้วยครับเรียนรู้เรื่องการอยู่ด้วยกันด้วย นะครับผม
ได้เลยค่ะอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูไปทีละอย่างตามที่เราได้เดินชมก่อน
ครับผม
พี่ต่อสังเกตค่ะคันนาเราทำไมมันอันใหญ่จังเลยอะคะทำไมถึงคันใหญ่ขนาดนี้คะพี่เจ
ครับ คันนาที่ใหญ่แบบนี้นะครับเราสามารถเดินทำงานได้สะดวกไม่ว่าจะเข็นของวัตถุดิบอะไรต่างๆนะครับเข็นเข้ามาได้นะครับผม
ค่ะ
แล้วถูกแบ่งเป็นของแต่ละแปลงอย่างฝั่งขวามือของผมนะครับจะเป็นของแปลง5ฝั่ง
ค่ะ อ๋อ
ซ้ายมือของผมนี่จะเป็นของแปลง 4
ก็จะเป็นของแปลงนี้
Okay.
ครับผม
อ๋อนั่นหมายความว่าตรงนี้จะมีทั้งหมดก็คือทั้งหมด9แปลงใช่ไหมครับ
อ๋อ
9แปลงครับผมตอนนี้ครับ
ตอนนี้มีทั้งหมด9แปลงนะครับคุณผู้ชมครับนั่นหมายความว่าที่เป็นคันนาพี่แจนสงสัยว่าเป็นคันนา
ครับผม
ค่ะ
ใหญ่ๆไม่ได้ใช้ในการเดินหรือการเอาใช้รถเข็นของอย่างเดียวนี่ผมสังเกตเห็นปลูกผักได้ด้วยตรงริมคันนา
ใช่แล้วครับผม
เป็นไม้ผลโดยส่วนใหญ่อันนี้ต้นฝรั่งนี่กำลังโตเลยแล้วก็นี่ต้นผักหวานด้วย
ครับผม ผักหวานบ้านครับผมตัวนี้ครับ
อ๋อ มี
ต้มผัดแกงทอดได้ครับผม
ที่สำคัญค่ะพี่ต่อเราไปสวนไหนไปเที่ยวที่ไหนจะต้องมีต้นกล้วยด้วย เนี่ยถามหน่อยค่ะว่าทำไมทุกที่เราจะต้องปลูกต้นกล้วยไว้แบบเยอะมากใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะพี่เจ๊ก
ในตามหลักนะครับต้นกล้วยนี่จะเป็นต้นกล้วยพี่เลี้ยงนะครับผม
ค่ะ
พี่เลี้ยงก็คือว่า มีความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ที่อยู่รอบๆนะครับผมแล้วก็เป็นร่มเงาให้กับต้นไม้ที่อยู่รอบๆให้ต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้ดีครับผม
อืม อ๋อ
และผลผลิตของเขาไม่ว่าจะเป็นปีกล้วย
Okay.
หวีกล้วยเครือกล้วยก็นำไปขายได้ครับผม
ค่ะรวมไปถึงเรียกได้ว่าทุกส่วนของกล้วยเนี่ยสามารถเอามาทำประโยชน์ได้นอกจากที่จะทานได้ขายได้ยังสามารถไปทำเป็นอาหารสัตว์ให้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับต้นกล้วยก็ไปทำเป็นอาหารสัตว์ได้ครับเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ครับผม
อ๋อ ทั้งอาหารสัตว์อาหารพืชและอาหารคนเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะพี่ต่อ
ครับผม
ต้องบอกว่าอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็จะไม่ใช่แค่แบบ การทำการเกษตรแบบ
ค่ะ
เดี่ยวๆยังเห็นการทำการเกษตรแบบผสมผสานแบบเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ก็คือคล้ายๆกับหลักทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่9เลยแต่แค่อันนี้เอามาประยุกต์ให้ดูภายในพื้นที่เพียงแค่1ไร่ถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
เพราะจากที่ผมเคยอ่านหนังสือมาก็คือทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9 เนี่ยมีเนื้อที่ราวๆประมาณ
ค่ะ
15-16 ไร่ ที่พระองค์ท่านทรง ต้องบอกว่ามีแปลงต้นแบบอยู่ที่วัดมงคลชัยพัฒนารามจังหวัดสระบุรี
ครับผม
เนาะแต่ว่าอันนี้เหลือเพียงแค่1ไร่เองก็สามารถจัดสรรที่ดินได้
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูทางด้านนู้นอันนี้แหล่งน้ำผมเห็นมีบ่อน้ำด้านหลังแล้วก็แล้วทำไมต้องมีบ่อน้ำรอบๆอีกทีนึงอะครับ
อืม
อันนี้เป็นบ่อน้ำ ถ้าเราเรียกว่าคลองไส้ไก่หรือคลองเล็กนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะมีพื้นที่ ไม่ลึกมากนะครับมีสัตว์ น้ำที่ว่าชอบพื้นที่ไม่ลึกมากเนี่ยเขาก็จะมาอาศัยวางไข่อะไรต่างๆ
และโดยส่วนใหญ่ที่โครงการนี้ค่ะเราจะเลี้ยงสัตว์น้ำอะไรบ้างคะพี่
นะครับผม ที่เราเลี้ยงตัวนี้นะครับมีปลานิลนะครับผมปลานิลของพ่อหลวงนะครับแล้วก็
ปลานิลค่ะ
ปลาจีนนะครับผมเป็นปลาที่กินพืชนะครับผม
ครับ
อืม
แล้วนี้มีปลากินเนื้อด้วยไหมครับ
ปลากินเนื้อเราไม่เลี้ยงครับเพราะว่าเขาจะกินสัตว์น้ำชนิดเล็กๆ
อ๋อ
อ๋อ
เล็กๆกว่าด้วยครับเราไม่เลี้ยง
เพราะหนึ่งก็คือระยะเวลาในการเรียนรู้ของเราตอนนี้ก็คือเพียงแค่เป็นระยะเวลาสั้นๆ
ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
ถ้าเกิดเราปล่อยปลากินเนื้อลงไปเดี๋ยวปลากินพืชไม่เหลือ
อืม
ใช่ครับผม
ฉะนั้นก็คือเป็นอีกหนึ่งทริคเล็กๆนะครับในการเรียนรู้
อืม
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิด ในตาการปฏิบัติจริงๆก็คือสามารถจะเลี้ยงปลากินพืชก็ได้แล้วก็ปลากินเนื้อก็ได้แต่ต้องเลี้ยงปลากินพืชให้โตก่อน
ครับผม ใช่แล้วครับผม
แล้วค่อยปล่อยปลากินเนื้อที่
อ่า
ใช่แล้วครับผม
มีขนาดเล็กกว่าลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็
โอ
โอเค
จะเกิดการเกื้อกูลกันอย่างสมดุลพี่ต่อดูสิที่บ่อน้ำน่ะอันนี้คือ
เค
โอ้นี่ปลาเต็มเลยคุณผู้ชม
อะไรคะ
อันนี้บ่อนี้จะเป็นปลานิลนะครับแล้วเขาก็จะออกลูกออกหลานมาเยอะเลยครับเห็นเล็กๆที่กำลัง
อ๋อปลานิล ค่ะ
ว่ายน้ำเล่นอยู่ครับ
อืม
ครับ โอเคครับแล้วตรงนี้แหละครับพี่เจ๊ก ผมเห็นเป็นเหมือนกับบ้านหลังเล็ก
ใช่แล้วครับตรงนี้คือบ้านพักของ
อืม
ๆครับ
นักเรียนที่มา
ค่ะ
เข้าร่วมโครงการครับผม
ก็คือภายในพื้นที่ก็ที่เราบอกว่า30 30แล้วก็10 10%สุดท้ายตรงนี้ก็คือจะเป็น
ที่อยู่อาศัยครับผมใช่แล้วครับ
ที่อยู่อาศัยแล้วก็ มีคอกเป็ดคอกไก่
อ๋อ
ครับผม
ถนนหนทางที่เราบอกกันก็คืออยู่ใน 10%ตรงนี้
ใช่ครับผม
อ๋ออย่างนี้คือคันนาก็ต้องอยู่ใน
อ๋อ
10%ไหมครับหรือว่าไม่
คันนาอยู่ในพื้นที่ 30% ที่เป็นไม้ผลไม้สวนผสมผสานต่างๆครับผม
ก็คือที่แบบปลูกพืชผสมผสาน
อืม
ใช่แล้วครับผม
ค่ะ
อันนี้นะ
Okay.
โอ้
ครับก็เป็นบ้านของคนที่เข้ามาร่วมเรียนรู้นะครับหรือนักเรียนของ โครงการนี้นั่นเองนะครับ
ก็คือจะให้บ้านส่วนตัวเลยหนึ่งหลังแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องราวของการเลี้ยงสัตว์ด้วยที่นี่เราให้เลี้ยงอะไรบ้างคะพี่
ใช่ครับ ที่นี้เราให้เลี้ยงสัตว์ปีก2ชนิดนะครับผมก็คือเป็ด
ค่ะ
และไก่ครับผม
อ๋อเป็ดและไก่
ครับผม
ที่ให้ทั้งไข่เนาะแล้วก็เป็นแหล่งอาหารให้ด้วยโอ้โฮ
ครับผม ครับผมนี่ครับไก่อันตัวนี้ของนี่คือเป็ดครับผม
กำลังโตนะคะ
ครับผม
เป็ดไก่แล้วตอนที่เข้ามาแรกๆคือเรามีพันธุ์เป็ดพันธุ์ไก่ให้พี่ๆเขาเลยใช่ไหมคะ
มีเลยครับเพราะรับมาจากรุ่นพี่ที่จบไปแล้วก็รุ่นน้องก็มาสานต่อเลยครับรุ่นต่อรุ่น
อืม
ครับ
ก็คือเหมือนกับประมาณว่า พอรุ่นแรกจบไปรุ่นถัดไปเข้ามาก็ทำงานต่อไปเลย
ใช่ครับผม
นะครับก็มาเรียนรู้ต่อกันได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
อ๋อเยี่ยมเลยครับผม
ถ้างั้นก็แสดงว่าในส่วนที่เป็นต้นไม้ไม้ยืนต้นหรือว่าพืชพันธุ์ผักต่างๆเนี่ยก็จะมีการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นรวมไปถึงเรื่องราวของคลังอาหารที่เป็นข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับทุกอย่างครับ
อ๋อ
Okay.
ไหนเรามาถึงแปลงข้าวแล้วอยากจะให้พี่ๆเล่าให้ฟังหน่อยว่าข้าวที่โครงการหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยมีความพิเศษจากที่อื่นยังไงคนมาที่นี่จะได้เรียนรู้อะไรคะ
ครับผมของเรานี้ใช้ข้าวพันธุ์พื้นถิ่นนะครับก็คือข้าวหอมปทุม
ค่ะ
ครับ
นะครับผมตัวนี้ครับแล้วเราเพาะด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าว1เมล็ดนะครับผมต่อกอ
อืม
อ๋อก็หมายความว่าอันนี้1กอที่เราเห็นที่ขึ้นมาเป็นกกอคือเพาะมาจาก1เมล็ด
ครับผม 1เมล็ดครับผม
ครับโหถือว่าเยี่ยมมากเลย
ทำไมต้องเพาะแค่หนึ่งเมล็ดคะพี่เพราะปกติที่บ้านแจนทำนานี่ก็คือหว่านไปให้ทั่วเลยหว่านกล้าแล้วก็ค่อยเอามาปักดำอีกทีหนึ่งทำไมอันนี้คือถึงขึ้นแค่หนึ่งเมล็ด
เนื่องจาก1เมล็ดของเรานะครับเราจะดูการเจริญเติบโตของเขานะครับว่าสามารถแตกกอ
ค่ะ
ครับ
ได้มากน้อยเท่าไหร่ออกรวงเท่าไหร่มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับใน1เมล็ดครับผม
อืม อืม
ซึ่ง ข้าว1เมล็ดที่เราทำนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราให้ปุ๋ยดีๆให้อาหารสมบูรณ์เขาก็จะโตมากกว่า ที่เป็นหลายๆเมล็ดครับ
อ๋อแสดงว่ามันก็เป็นวิธีการตั้งแต่การคัดพันธุ์เป็นการทำนาแบบปานี่เลยเนาะพี่ต่อตั้งแต่การคัดเมล็ดพันธุ์สู่เรื่องราวของการปลูกการดูแล
ครับผม ครับผม
ครับแล้วอย่างนี้
ครับผม
อ๋อ
ก็คือเท่ากับว่ามันก็ประหยัดเมล็ดพันธุ์ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับแล้วใช้ระยะปลูกที่40เซนครับผม
อ๋อระยะห่าง
อืม
ครับผม
ใช่ไหมครับระยะห่างของระหว่างต้นข้าว
ระหว่างต้นระหว่างแถวครับผม
โอ้ตอนแรกผมนึกว่าแบบปักไปธรรมดาแต่คืออันนี้มีการวัดระยะด้วยก็คือ40เซนช่วง
ค่ะ
ครับผม
40เซนนี้ก็คือถือว่าต้นข้าวกอข้าวมันจะแตกกอได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็รากชนกันพอดีครับ
อ๋อ
โอเคครับ
ก็คือรากข้าวเขามาแย่งอาหารกันนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
อุ้ยได้ความรู้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
Okay.
ได้ข่าวว่าคนที่มาที่นี่ได้ทั้งวิชาเคล็ดลับแล้วก็ หลักสูตรที่เป็นเฉพาะเจาะจงด้วย อย่างเช่นเรื่องของการทำปุ๋ยนะคะ
ครับ
เรื่องของการดูแลต้นข้าวการกำจัดวัชพืชแบบนี้ก็มีด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผม และนอกเหนือจากนั้นนะครับ เรามีวิชาจากของเจ้าหน้าที่ของเราสอนต่างๆ
ค่ะ
มากมายนะครับ เช่นการเพาะกล้าผัก
อืม
การเพาะงอก การเผาถ่าน การลับคมมีด การเพาะเห็ดฟาง เห็ด นางฟ้าเป็นต้นครับผม
โอ้โห แสดงว่ามาที่นี่คุ้มจริงๆพี่เจ๊คะตอนนี้เราอยู่ที่รุ่นที่เท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้เราอยู่รุ่นที่ 7 ครับผม
รุ่นที่7แล้วและรุ่นที่8นี้คาดว่าคงจะเปิดรับสมัครในอีกไม่ช้าถูกไหมคะ
ครับผมเปิดรับสมัครแน่นอนครับผม
เดี๋ยวขอให้พี่แจ๊คค่ะเชิญชวนประชาชนที่ดูหน่อยว่าที่มาที่นี่จะได้เรียนรู้อะไรเชิญชวนมาร่วมโครงการนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็จะอยากเชิญชวนพี่น้องหรือใครที่สนใจเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ของในหลวงรัชกาล9นะครับผมเข้ามาเรียนรู้เรื่องเกษตรทั้งเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องพืชเรื่องสัตว์และรวมถึงการเรียนรู้ตนเองด้วยนะครับว่าเราเหมาะสมกับ การเกษตรและก็แนวทางแบบไหนและก็ประยุกต์ใช้ให้ตรงกับตนเองอยากให้มาเรียนรู้และก็เพื่อเป็นความรู้และก็เผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจได้ด้วยครับเพราะว่าเราทำแบบเกษตรอินทรีย์ครับผม
วันนี้นะคะขอบคุณพี่แจ๊คอย่างยิ่งที่มาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนใครที่สนใจเรื่องราวของโครงการนะคะสามารถโทรมาสอบถามหรือติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แจ๊คมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมวันนี้นะครับพี่ต่อกับพี่แจนก็ได้รับความรู้เยอะเลยใช่ไหมฮะเรื่องราวเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่ที่เราพามาดูวันนี้ด้วยนั่น้เองครับ
โอ น่าสนใจมากเลยค่ะพี่ต่อนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้กันแต่มันมีอีกหนึ่งเรื่องราวอ่ะพี่ต่อ
อะไรอะครับ
แจนจำไม่ได้มันมีประมาณ3พยางค์โค
โคก
กปลาโคกน้ำอะไรสักอย่างโคกอะไรนะ
อ๋อ อันนี้เลยครับพี่แจนโคกหนองนาโมเดล
อ๋อโคกหนองนาโมเดลเป็นเรื่องราวยังไงคะพี่ต่อ
ก็คือโคกหนองนาโมเดลนะครับก็คือจะเป็นอีกหนึ่งแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันที่พระองค์ท่านต้องบอกว่าสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดเรื่องราวของเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เราเดินดูเมื่อกี้ไงแต่พัฒนาให้ดูรายละเอียดลึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็จัดการแปลงแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นก็เกิดขึ้นมากลายเป็นโคกเป็นหนองแล้วก็เป็นนาถ้าเกิดพี่แจนดูจริงๆก็คือเหมือนกับเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เราเดินดูเมื่อกี้เลยเนาะแต่สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะดูเรื่องราวของโคกหนองนาพี่แจนต้องมาภายในงานสืบสานงานพ่อ
ค่ะ ค่ะ อุ้ย ใช่ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ 1-3 กรกฎาคมพุทธศักราช 2565 นั่นเอง
โอ้ เป็นงานมหกรรมใหญ่จัด 3 วันติดต่อกัน ซึ่งนอกจากเรื่องราวของโคกหนองนาโมเดลที่จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้เรียนรู้กัน
ใช่ ครับ
ยังมี 10 ฐานการเรียนรู้จากกูรูเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงมาให้ข้อมูลความรู้ในวันนั้นด้วยค่ะ
โอ้10 ฐานเลยเหรอพี่แจน
ใช่แล้ว
อันนี้ยังไม่รวมกับการอบรมวิชาของแผ่นดินใช่ไหมอ่ะ
ยังไม่รวมดังนั้น
โอ้โห
วันที่ 1-3 กรกฎาคมเนี่ยบอกเลยว่าองค์ความรู้อัดแน่นมาก และที่สำคัญวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษมาด้วย
ครับ
ใครที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
ครับผม
แคปหน้าจอขณะชมรายการค่ะนำไปรับของรางวัลสุดพิเศษภายในงานเท่านั้น
จะดูระหว่างที่เรา on air อยู่ก็ได้หรือจะดูช่วงที่ต้องบอกว่าย้อนหลังก็ได้จะดูกี่รอบก็ได้แต่อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็เอาหลักฐานมายืนยันกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าห้องนิทรรศการภายในงาน
ค่ะ อ๋อ ถูกต้อง
มหกรรมของเราในวันที่ 1-3 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะถ้าเกิดมาวันที่
Okay.
4 ไม่ได้นะเราไม่ให้นะครับเนาะฉะนั้นได้แค่วันที่
ใช่
1-3 กรกฎาคมและที่สำคัญนะครับมีจำกัดด้วยนะจะบอกให้
โอ้ยของรางวัลเป็นอะไรอยากรู้มากเลยเนี่ยเดี๋ยวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะจะขอไปดูรายการตัวเองแล้วก็จะมาแลกรับรางวัลนั่นเองค่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รอติดตามและอย่าลืมกดไลค์กด
แชร์กด Subscribe นะครับ
Subscribe นะคะให้กับรายการเพลินบนจอนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมงานและก็เราด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นู่นน่ะดูน่ะไม่เห็นแล้วโคกน่ะ
ไปดูก่อน โคกอะไร
โคกพี่แจนก็กระโดดลงไปเลย
ใช่อุ้ยพี่ต่อ
<laughs> อะไรอ่ะ ผักตบชวา
วัชพืช นี่คือเวรกรรมนี่คือกรรมโอเค
<laughs>